คุณภาพ พยายามให้มันทำให้สวยทำให้มันน่าใช้ อย่าไปทำของให้เหี่ยวๆแห้งๆไว้ไม่ได้ เขาซื้อไปเขาจะติดใจมีคุณภาพ ไม่ใช่ว่าเอาอะไรไปยอมยอมเขาส่งเดชนี่ไม่ได้ เขาซื้อไปก็ต้องติดใจชอบใจเขาก็จะมาซื้อเรื่อยๆ เขาก็จะไปบอกต่อกันว่าซื้อมาจากไหน กิจการเราก็จะไปได้ดี ถ้าเราไปทำเตยเหี่ยวเตยลายใบด่างใบพุด เขาซื้อเที่ยวเดียวเขาก็ไม่มาซื้อเราแล้ว อย่างเงี้ยเราไม่มีคุณภาพ คือเราต้องเน้นคุณภาพไว้ ต้องให้สดให้เขียว ก็เอาไปบูชาดอกไม้เขาก็ต้องแข่งขันกันการตลาดเขา แต่เขาซื้อเราไปของเราไม่ดี ไปแพ้เขา เขาก็ขายไม่ได้ เขาก็ไม่มาซื้อเรา ตรงนี้เน้นจุดเนี่ยสำคัญ ตัดต้องตัดให้สวย ต้นต้องให้สวย อย่าให้ใบพรุนอย่างนี้ มันมันก็ต้องใช้ ความละเอียดเรียบร้อย สวยงาม การมีของเนี่ย ยุคนี้มันต้องทำให้สวยให้งามให้มันดี ใบเบยต้องให้สวยสดอย่างนี้ ถ้าอยากไปซื้อกันที่อื่นนะมัน คุณภาพเขาไม่ดี เขาก็หนีมาหาเรา อย่างคุณภาพเราไม่ดี เขาก็หนีเราไปหาคนอื่น บอกคนรับคนซื้อเขาก็ต้องดูข้าวดูของ แต่เราสดๆอย่างเงี้ยเขาไม่หนีไปไหนหรอก เราก็ยืนอยู่ได้เป็นเก้าปีสิบปี ก็เราก็เลยมีรายได้เรายืนพื้นไป แล้วของคุณภาพเราไม่ตก ปุ๋ยเราก็ใส่ให้มันสดเขียวเข้าไว้ เนี่ยพยายามตัดเนี่ยต้องดู ต้องดูต้นสวยๆไปให้เขา เนี่ยถ้าไม่สวยจริงจะไม่ตัด เขาเอาเข้าไปใช้เขาก็ติดใจ เราก็เลยมีรายได้เสมอ เขาก็จะมาสั่งเราทุกนัดทุกทุกงวด มากน้อยเขาก็ต้องมาเอาเราประจำ คือก็เหมือนเราได้ตลาดแล้ว แต่คนที่จะเริ่มใหม่เนี่ยต้องศึกษาก่อน เขาพืชผักอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนข้าว คนละอย่าง การดูแลต้องดูแลกันอย่างดี น้ำดูแลก็เยอะ พืชผักก็ต้องถกแต่ยังไม่มีเวลาถกก็ยังไม่ถก แต่ต้องถก คัดต้นสวย